คนไหนพร้อมแล้วสองสามไปที่ไทเกอร์หนึ่ง ไทเกอร์หนึ่งไทเกอร์สองพร้อม ไทเกอร์สามไทเกอร์สี่พร้อม ไทเกอร์ห้าพร้อมไทเกอร์หกเจ็ดพร้อม ไทเกอร์แปดพร้อม ไทเกอร์เก้าพร้อม ไทเกอร์10พร้อม
สำหรับภารกิจวันนี้ ก็คงเหมือน ทุกๆวันนะครับที่เราได้ปฏิบัติหน้าที่ เนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ตามแนวชายแดน ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ ยังมีสถานการณ์การสู้รบ ของประเทศเพื่อนบ้าน กับกองกำลังกลุ่มต่อต้าน ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดน เป็นความมุ่งหมายสูงสุดที่พวกเราต้อง ปฏิบัติหน้าที่ ก็ขอให้ทุกส่วนได้มีความพร้อม เพิ่มความระมัดระวังในการตรวจตาในการลาดตระเวนนะครับ ตรวจสอบดูสิ่งผิดปกตินะครับรวมถึง ดูแลเรื่องภัยคุกคามอื่นๆพร้อมแล้วทั้งหมดเอาโต้ รถ
หน่วยเฉพาะกิจราชมนูครับจะรับผิดชอบพื้นที่ ชายแดนจังหวัดตากครับทั้งหมด 5 อำเภอชายแดนครับไม่ว่าได้แต่อำเภอท่าสองยางแม่ละมาดแม่สอดพบพระและอำเภออุ้มผางความยาวตลอดแนวชายแดน 541 กิโลเมตรครับ ใน 1 วันนะครับก็จะมีการวางแผนในการลาดตระเวนทั้งกลางวันและวันกลางคืน โดยในกลางวันเนี่ยเราจะกำหนดเป็นห้วงเวลาไปครับและก็ในกลางคืนกำหนดเป็นอีกหนึ่งห้วงเวลาโดยที่เวลาแต่ละห้วงเวลาเนี่ยไม่ทับซ้อนกันเราจะเคลื่อนที่ ตั้งแต่ทิศเหนือลงทิศใต้หรือทิศใต้ขึ้นทิศเหนือเลาะตามริมแม่น้ำตามแนวชายแดนไปครับ ในระหว่างการลาดตระเวนก็จะตรวจพบการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายการขนสิ่งของโดยไม่ผ่านพิธีการกระบวนการทางศุลกากรรวมถึงสิ่งของผิดกฎหมายอื่นๆพื้นที่จุดนี้ก็เป็นฐานบริการเสกสรรครับบ้านแม่กลเกณฑ์ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับตั้งชื่อตามของพันโทเสกสรรสุวรรณศิลป์ซึ่งได้เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ในปี 2543 ครับในการสกัดกั้นกลุ่มขบวนการลักลอบขนย้ายยาเสพติดและได้นำชื่อของพันโทเสกสรรมาเป็นชื่อฐานปฏิบัติการแห่งนี้ครับ บริเวณนี้ก็ทางด้านซ้ายมือของผมที่เป็นบริเวณริมแม่น้ำเมยครับมีการเกิดเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ในปี 2537 ครับแม่น้ำเมยเปลี่ยนทางเดินน้ำฉับพลันแล้วก็เกิดพื้นที่ฝั่งประเทศไทยไปติดอยู่ในฝั่งประเทศเมียนมาจำนวน 340 ไร่ครับ
เดิมทีเนี่ยครับแม่น้ำเมยของเราเนี่ยครับจะมีทิศทางไหลจากด้านทิศเหนือไปยังฝั่งตรงนี้ครับไหลลงมาครับเป็นรูปโค้งลักษณะ เป็นโค้งตัวยูเข้าไปนะครับแต่เมื่อเกิดอุทกภัยปี 2537 แม่น้ำเมยเปลี่ยนทิศทางเดินครับเป็นไหลตัดตรงลงมาแบบนี้นะครับจึงทำให้แผ่นดินไทยของเราเนี่ยถูกตัดขาดไปอยู่ติดกับแผ่นดินของประเทศเมียนมาจำนวน 340 ไร่ในกรณีที่เป็นลักษณะนี้ครับ เราจึงได้ทำการวางกำลังในพื้นที่บริเวณนี้ครับเพื่อเป็นการควบคุมพื้นที่รวมถึงเพื่อเป็นการแสดงอาณาเขตว่ายังเป็นแผ่นดินของประเทศไทยอยู่ ทางกองทัพบกก็ได้ให้ราษฎรฝั่งไทยซึ่งเป็นเจ้าของที่เดิมอยู่แล้วครับจำนวน 6 รายครับข้ามไปทำการเกษตรนะครับโดยได้จัดกำลังทหารในการอำนวยความสะดวกครับโดยการจัดเรือให้สามารถเดินทางข้ามไปทำการเกษตรแล้วก็จัดกำลังเฝ้าตรวจไว้เพื่อดูแลความปลอดภัยในพื้นที่แห่งนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะเดิน นะครับเดินขึ้นมาทางเหนือ นะครับเลาะตามแม่น้ำไปนะครับตามพื้นที่รับผิดชอบประมาณ1 กิโลเมตร เสร็จแล้วจะทำการหยุดหน่วย เพื่อทำการซุ่มเฝ้าตรวจ ถ้าเป็นการลาดตระเวนแสดงกำลังด้วยยานยนต์นะครับพื้นที่ที่สามารถใช้ขบวน ยานยนต์เนี่ย เราก็จะใช้ยานยนต์เป็นหลักแต่ถ้าพื้นที่ไหนค่อนข้างที่จะแคบนะครับเป็นช่องทางธรรมชาติเยอะก็จะเปลี่ยนรูปแบบเป็นการหยุดหน่วย แล้วใช้กำลังพลบางส่วนในการเดินเท้าเข้าไปเพื่อจะลาดตระเวน พื้นที่ที่คาดว่าจะมีการกระทำผิดกฎหมายยกตัวอย่างเช่นการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวข้ามแดน ขบวนการลำเลียงยาเสพติด ชุดตอบโต้เคลื่อนที่เร็วของหน่วยเฉพาะกิจราชมนูก็จะเป็นการนำเอาคนที่มีฝีมือขั้นเทพในแต่ละแขนงนะครับแต่ละความถนัดในด้านทหาร นะครับทั้งพลซุ่มยิงที่จบหลักสูตรจากกองพันจู่โจม คนที่เคยมีประสบการณ์เป็นนักกีฬายิงปืนคนที่เก่งทั้งเรื่องดาบการต่อสู้ด้วยมือเปล่านะครับมารวมอยู่ในทีมนี้
ตรงจุดนี้เป็นฐานปฏิบัติการม่วงมีครับก็เป็นจุดที่พื้นที่ สลับการตรวจการในฝั่งของจังหวัดเมียวดีพื้นที่ตรงข้ามนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกิดการสู้รบกันในบริเวณด้านตรงข้ามด้านหน้านี้ค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วก็ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดแนวชายแดนครับ ผู้บัญชาการทหารบกท่านก็เลยมีดำริให้จัดตั้งฐานปฏิบัติการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสามารถควบคุมพื้นที่แล้วก็ในการอำนวยการยุทธแล้วก็ป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับฝั่งไทยครับ ก็ ในส่วนของเครื่องมือที่เรามาใช้ก็จะเป็นเรื่องของ โดรนตรวจการนะครับ ก็จะใช้ในการบินลาดตระเวนในพื้นที่ตาม แนวลำน้ำเมยครับเพื่อ ตรวจสอบแล้วก็ดูแลพื้นที่เขตแดนแล้วก็เป็นการป้องกันการลักลอบข้ามแดนด้วยครับการกระทำผิดกฎหมายด้วยแล้วก็ป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธ หน่วยเฉพาะกิจราชมนูครับเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองกำลังนเรศวรในเรื่องของภารกิจหลักของเรานั้นก็เป็นการดูแล ความปลอดภัยในพื้นที่แนวชายแดนเป็นหลักนะครับก็คือการเราดูแลป้องกันไม่ให้มีกองกำลังติดอาวุธเนี่ยลุกล้ำแนวชายแดนของเราอันนี้คืองานหลักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองกำลังกลุ่มใดก็แล้วแต่นะครับงานที่2ก็คือการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านในปัจจุบันนั้นก็ยังมีการสู้รบกันอยู่นะครับระหว่างกองกำลังของฝ่ายเมียนมาเองกับกองกำลังของกลุ่มต่อต้านหรือว่าชนกลุ่มน้อยต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่การสู้รบก็จะอยู่ใกล้แนวชายแดนเพราะฉะนั้นการดูแลพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยนั้นถือเป็นหัวใจหลักเลยเป็นงานหลักที่เราต้องปฏิบัติ สำหรับขั้นเทพของหน่วยเฉพาะกิจราชมนูก็คือเรื่องของหัวใจที่เรารวมหัวใจทุกดวงครับรวมกันเป็นหนึ่งในการทำหน้าที่เพื่อปกป้องประเทศชาติแล้วก็ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนเราทุกคนพร้อมตายพร้อมสละชีวิตแม้แต่วันนี้ก็ตามนะครับเพื่อที่จะปกป้องแผ่นดินนี้ไว้ให้กับพี่น้องประชาชนไทยแล้วก็ลูกหลานของเราในอนาคตต่อไป ในส่วนของชุดปฏิบัติการอากาศยาน ทิ้งระเบิดของหน่วยเฉพาะกิจราชมนูครับก็จุดเริ่มต้นก็จากที่เราได้ติดตามข้อมูลข่าวสารและรูปแบบการรบในยุคใหม่สิ่งที่เป็นนกลไกที่สามารถที่จะต่อสู้กับประเทศมหาอำนาจได้ ก็คือเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่นำมาใช้นะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาวุธลับของสงครามแทบจะทุกที่ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือโดรนอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนะครับก็จึงเป็นที่มาของแนวความคิดที่ทางหน่วยเฉพาะกิจราชมนูเราก็ได้จัดสร้างทีมชุดปฏิบัติการนะครับอากาศยานไร้คนขับเป็นโดรนโจมตีทิ้งระเบิด ติดตั้งลูกระเบิดหน้าขวา ติดตั้งลูกระเบิดเรียบร้อย
ครับสำหรับการทำงานของโดรนโจมตีทิ้งระเบิดนะครับ เราสามารถควบคุมการทำงานของโดรนได้ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเราใช้ควบคุมโดยใช้รีโมทคอนโทรลในการควบคุมสั่งงานการบินนะครับ เข้าไปในพื้นที่ แบบที่ 2 เป็นการสั่งงานแบบอัตโนมัติ เมื่อมีแผนการบิน เราสั่งเครื่องขึ้นบินแบบอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องควบคุมเครื่องครับ จากนั้นเครื่องจะบินเข้าสู่ที่หมาย และก็ทิ้งระเบิดลงในเป้าหมายที่เราได้ระบุไว้ในพิกัด จากนั้นก็จะบินกลับมาลงในตำแหน่งที่เราระบุไว้
จากการตรวจสอบ ตำแหน่งของลูกระเบิดกับที่หมายที่เราต้องการทำลายนะครับอันนี้เป็น ที่หมายที่4นะครับเป็นลูกระเบิดที่4ลูกระเบิดตกห่างจากที่หมายประมาณ1 เมตรนะครับถือว่ามีความแม่นยำนะครับ ตามมาตรฐานตามขีดความสามารถที่ได้ทดสอบไว้สำหรับชุดปฏิบัติการโดรนโจมตีทิ้งระเบิดของหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะครับเราใช้นามเรียกขานว่าฟีนิกซ์นะครับ เป็นนกอมตะนะครับตามความเชื่อว่านกอมตะนั้นจะไม่มีวันตายนะครับถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเหมือนทีมของเรานะครับต่อให้เราได้ดำเนินการฝึกฝนได้ดำเนินการสร้างนะครับด้วยการทำงานถึงแม้มันจะเกิดปัญหานะครับถูกทำลายหรือว่ามีอุปสรรคยังไงหรือมีความสูญเสียยังไงแต่เราไม่เคยยอมแพ้นะครับก็จะกลับมาสร้างขึ้นมาให้เป็นตัวโดรนโจมตีทิ้งระเบิดที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง ท.ท.หารขั้นเทพ
หมู่2มุมทิศ2815สุปโจ4มุมทิศ2815สุปโจ4มุมสูง1120มุมสูง1120
ตรงนี้ก็คือพื้นที่ตั้งยิงของเครื่องยิงลูกระเบิด ขนาด 120 มิลลิเมตรครับของกองร้อยเครื่องยิงหนักหน่วยเฉพาะกิจราชมนูครับ ปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุครับ หากมีการลุกล้ำอธิปไตยก็จะทำการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตรเข้าพื้นที่ตั้งยิงเร่งด่วนครับเพื่อป้องกันยับยั้งและผลักดันการลุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังต่างชาติครับ ร้อยคอของฉก.ราชมนูครับที่ผ่านมาครับ เข้ารับการตรวจสอบของกองร้อยเครื่องยิงหนักระดับกองทัพบกครับได้ที่ 1 ทุกครั้งครับ
ผมอยากเป็นทหารเพราะ ความชอบส่วนตัวครับแล้วก็หน้าที่การงานที่มั่นคงครับความรู้ ทักษะในการตั้งยิงปืนคอ120ครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับ
อยากให้พูดถึงผู้บังคับบัญชาหน่อยรู้สึกยังไงกับผู้การคะ
ก็ด้วยความประทับใจส่วนตัวครับเพราะว่าผู้การเป็นกันเองครับกับลูกน้องครับ ตอนที่ยืนแถวอยู่ข้างหน้าครับตอนที่เคารพธงชาติตอนเช้าครับ ผมอยู่ท้ายแถวพอดีครับแล้วผู้การจังหวะที่ผู้การ มาเดินตรวจเครื่องแต่งกายครับเขาเห็นผมไม่มีอาร์มไม่มีของอะไรติดผู้การก็เลยเอามาติดให้
อือฮึรู้สึกแล้วตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้าง
ครับ รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากครับ นี่ครับ อันนี้คืออาร์มหน่วยเฉพาะกิจราชมนูครับเป็นหน่วยของผมที่ทำงานอยู่ที่ชายแดนตอนนี้ครับ
อย่างที่เรียนแล้วว่าขั้นเทพของราชมนูคือหัวใจ ทุกคนมีหัวใจเป็นทหาร ทุกคนมีหัวใจเป็นนักรบที่จะทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน แล้วก็ทุกคนพร้อมที่จะสละชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนพร้อมที่จะเสียสละชีวิตเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียดายอีก เพราะฉะนั้นการที่ได้จัดเตรียมพวกอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานนะครับ ตั้งแต่หัวจนถึงเท้าเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่กำลังพลเขาจัดหาซื้อเป็นของส่วนตัวหมด ตัวนี้เป็นหมัดเด็ดเลยนะครับ อันนี้คือมีดใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ต่อสู้หรือว่า เรื่องของงานธุรการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแมกกาซีนของปืนพกครับ ก็แม็กเดียวไม่พอครับน้อยๆกลัวไม่พอใช้ครับ อันนี้ก็จะเป็น tourniquet เป็นสายรัดห้ามเลือดครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องปฐมพยาบาลในการห้ามเลือด ผมว่าเมื่อก่อนเราใช้สายยางครับแต่ว่ามันใช้ได้ประสิทธิภาพจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ อันนี้สามารถที่จะใช้ได้ด้วยตัวเองใช้ได้ตัวเองนะครับ ในการดูแลห้ามเลือดโดยตัวเองได้ครับ ตัวนี้จะห้ามเลือดได้ดีกว่าตัวสายยางครับที่เหลือก็จะเป็นพวกครีมอเนกประสงค์ ครับ เราต้องใช้ทุกอันครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว สีพรางหน้าเคโมแฟก เวลากลางคืนต้องใช้ครับ อันนี้ก็จะเป็น เข็มทิศครับ ถึงแม้ว่าเราจะมี GPS แต่ว่า ของโบราณก็ยังเป็นต้องใช้อยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นตัว strobe light ครับ เอาไว้ให้สัญญาณกับเวลากลางคืนก็เป็นสัญญาณให้กับนักบินได้นะครับ สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะ โอ้โห ผมมีผ้าถุงแม่ แม่คิดว่า โตมาแล้วต้องเป็นทหารก็เลยเก็บไว้เป็นผืนที่แม่คลอดผมคลอดที่บ้าน แม่ก็เก็บไว้ตั้งแต่คลอด ครับ ก็เป็นความเชื่อของคนทางเหนือ ว่าผ้าถุงแม่คือ ของที่ เป็นมงคลต่อตัวเองที่สุดละเพราะว่า ถ้าแม่เกิดเรามาคลอดเรามา
ประทับใจจริงๆก็ออกร่วม รักษาการด้วยกันตอนกลางคืนนั่นแหละนะมันเสี่ยงภัยตอนนั้น คือร่วมกันพาผู้อพยพฝั่งพม่า ข้ามมาจากฝั่งไทย มีหลายหน่วยครับตำรวจฝั่งทหารส่วนมากจะเป็นทหารเป็นหลักการของทางอำเภอทางปลัดเข้ามาร่วมทางชุดชลบของหมู่บ้าน หลายหมู่ครับของตำบลท่าสายลวดมาช่วยกัน พอดึกดื่นกลางคืนนะครับพอจะได้กินข้าวกินน้ำกันไง เขารู้สึกว่าเป็นการร่วมงานที่ดี แท้จริงมีทหารได้ดีที่สุดนะครับชายแดนถ้าไม่มีทหารที่แย่
รู้สึกปลอดภัยอ่ะ เห็นแล้วก็ปลอดภัยแล้วล่ะ มีเพื่อน <laughs> มันมีเพื่อน มันก็เกิดความรู้สึกงั้นจริงๆด้วยนะขณะเราอยู่อย่างเงี้ยเราอยู่แบบเปลี่ยวๆอย่างเงี้ยนะเห็นทหารมันก็สบายใจละอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่ากลัวนะมันไม่ได้กลัวเฉพาะพวกทหารอย่างเดียวมันเป็นพวกขโมยก็มีอ่ะมีทหารปั๊บก็ไม่เห็นโผล่มาสักคนเลยไม่เห็นโผล่มาเลยอ่ะมันก็มีการข่าวของมันเหมือนกันนะโจรนะ
<laughs>
ขอให้ มีกำลังสู้ต่อไปนั่นแหละให้ทำอะไรก็ให้ประสบผลสำเร็จในการป้องกันชายแดนป้องกันเขตแดนอธิปไตยของเรา เนาะก็ขอให้ทำสิ่งนั้นให้ประสบผลสำเร็จนะเป็นผู้ชนะ เพื่อความอยู่ดีมีสุขของ ประชาชน
รู้สึกดีครับพี่ที่เราได้เห็นว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่า คิดอะไรไม่ออกนึกถึงทหารวันนี้มันมีอยู่จริงเพราะว่าบางทีเรามาอยู่ที่ชายแดนเนี่ยอย่างปีที่แล้วนะผมได้กลับบ้านอยู่แค่8 วัน แต่พอมาเจอคำว่าที่เนี่ยทหารไปที่ไหนเขาก็ยิ้มโบกมือให้มันก็เหมือนเป็นกำลังใจให้เราว่าเราทำงานได้ดีเต็มที่ โดยที่ว่ามีคนที่เขาคอยสนับสนุนเราไม่ต้องเป็นครอบครัวเราได้แต่ก็คือเป็นประชาชนในพื้นที่นะครับพอเห็นแล้วมันก็ชื่นใจ
ยามค่ำคืนที่พี่น้องประชาชนหลับไหล เป็นเวลาของพวกเรา ที่จะไปดูแลและก็ปกป้องให้พี่น้องประชาชนได้นอนหลับอย่างเป็นสุข ทุกคนทราบ หมดเท้าต้อง รถ
ตราบใดที่รถถังยังไม่วิ่งผ่านหน้าบ้านพี่น้องประชาชนให้รู้ว่า ทหาร เขาทำหน้าที่ของเขาอยู่ ตราบใดที่ยังมีทหารมีพวกผมทำหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดน ขอให้พี่น้องประชาชนอุ่นใจ ไม่เห็นเครื่องบินรบบินผ่านหลังคาบ้านไป ไม่เห็นรถถังผ่านหน้าบ้านไป แสดงว่าพวกผมทำงานอยู่ครับ
ขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว เป็นปณิธานของกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจราชมนูเราสืบทอดเชื้อสายจากทหารเสือสมเด็จพระนเรศวรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่นี่เราทำให้คำว่าการปกป้องอธิปไตยไม่ใช่เป็นเพียงแต่คำพูด กำลังพลทุกคนพร้อมที่จะสละชีวิตและเลือดเนื้อทั้งความสุขสะดวกสบายเพื่อปกป้องรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติรวมทั้งความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกคน